สวัสดีครับ เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูปอนอีกแล้วนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของอุปกรณ์ที่เป็นส่วนสำคัญของคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวใน สัปดาห์นี้เราก็จะมาดูเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆของคอมพิวเตอร์นะครับ นักเรียนรู้ไหมว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรา ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมี คลิปวิดีโอ สั้นๆให้ดูนะครับ ลองไปรับ ชมกันเลยครับ
อุปกรณ์ต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์คืออะไร เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่นำมาเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ ลักษณะของอุปกรณ์ที่นำมาต่อพ่วงนั้น ส่วนใหญ่จะอยู่ภายนอกเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถมองเห็นและจับต้องได้ อุปกรณ์ดังกล่าวคือ 1. อุปกรณ์รับเข้าข้อมูล และ 2. อุปกรณ์แสดงผลข้อมูล อุปกรณ์รับเข้าข้อมูลมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย 1. คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์เป็นอุปกรณ์หลักในการป้อนข้อมูล ตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ต่างๆ 2. เมาส์ เมาส์คืออุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมการทำงานภายในคอมพิวเตอร์ โดยส่งสัญญาณไปที่คอมพิวเตอร์เพื่อแสดงผลของเคอร์เซอร์บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ 3. สแกนเนอร์ สแกนเนอร์เป็นอุปกรณ์ต่อเชื่อมคอมพิวเตอร์แบบกราฟิก แบ่งออกเป็น 4 ประเภท ดังนี้ 1. เครื่องสแกนเนอร์หรือเครื่องสแกนภาพ 2. เครื่องอ่านบาร์โค้ด 3. เครื่องอ่านอักขระด้วยระบบแสง OCR 4. เครื่อง MICR อุปกรณ์ต่อไปคือ ปากกาแสง ปากกาแสงเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีเซลล์แบบโฟโตอิเล็กทริกไวต่อแสง ทำงานคล้ายกับเมาส์ ลักษณะเป็นปากกาที่ใช้สำหรับชี้ตำแหน่งบนหน้าจอโดยตรง อุปกรณ์รับเข้าข้อมูลอย่างที่ 5 คือ จอภาพแบบสัมผัส จอภาพแบบสัมผัสเป็นจอภาพแบบพิเศษ เป็นอุปกรณ์แสดงผลข้อมูล และยังใช้เป็นอุปกรณ์นำเข้าข้อมูลได้อีก จอภาพแบบสัมผัสมักนำไปใช้กับธุรกิจร้านค้าโรงแรม สายการบิน พิพิธภัณฑ์ สถานบันเทิงคาราโอเกะ รวมทั้งธุรกิจธนาคาร ไมโครโฟน ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรับเสียง โดยเสียงที่พูดผ่านไมโครโฟนนั้นจะถูกส่งไปยังการ์ดเสียง เพื่อแปลงสัญญาณเป็นสัญญาณดิจิตอล และจัดเก็บลงในคอมพิวเตอร์ และนำไปใช้ประมวลผลต่อไปได้ 7. จอยสติ๊ก จอยสติ๊กเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเล่นเกมคอมพิวเตอร์ มีก้านบังคับที่ใช้ควบคุมทิศทาง โยกขึ้นลง หรือซ้ายขวา มีการทำงานเช่นเดียวกับเมาส์ ยังมีปุ่มฟังก์ชันพิเศษต่างๆ เพื่อให้เลือกใช้ในขณะเล่นเกม 8. กล้องดิจิตอล กล้องดิจิตอลมีลักษณะการทำงานคล้ายกล้องถ่ายรูปทั่วไป แต่กล้องดิจิตอลใช้งานได้คล่องตัวและสะดวกกว่า มีความละเอียดสูง ไม่ต้องใช้ฟิล์ม ภาพที่ได้จะจัดเก็บในรูปแบบของไฟล์ดิจิตอลที่บันทึกลงในหน่วยความจำ อุปกรณ์แสดงผลข้อมูลมีดังนี้ 1. จอภาพ จอภาพเป็นอุปกรณ์ที่แสดงผลที่นิยมใช้เพื่อแสดงผลของข้อมูลสารสนเทศ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของข้อความ รูปภาพ กราฟิกหรือวิดีโอ จอภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับการใช้ไมโครคอมพิวเตอร์ จอภาพแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ จอภาพแบบ CRT จอภาพแบบ LCD และจอภาพแบบ LED 2. เครื่องพิมพ์ หรือปรินเตอร์ เป็นอุปกรณ์แสดงผลมาตรฐานชนิดหนึ่ง ที่ใช้สำหรับพิมพ์ข้อมูลลงในกระดาษ หรือเรียกว่า Hard Copy ปัจจุบันเครื่องพิมพ์มีหลากหลายประเภทให้เลือกใช้งาน สามารถแบ่งเครื่องพิมพ์ได้ 5 ประเภท คือ 1. เครื่องพิมพ์แบบดอตเมทริกซ์ 2. เครื่องพิมพ์แบบบรรทัด 3. เครื่องพิมพ์แบบพ่นหมึก 4. เครื่องพิมพ์แบบเลเซอร์ และ 5. เครื่องพิมพ์แบบวาดภาพ
ครับ เราก็ได้ดูวิดีโอจบกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้โน้ตนะครับ ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ นักเรียนทุกคน